สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันก็จะมา ผัด กุ้งสดหน่อไม้สดน้ำมันหอยจ้ะก็ไปเก็บหน่อไม้มาเมื่อตะกี้นี่จ้ะก็จะมาต้มทำการปอกแล้วก็ต้มแล้วจ้ะเนี่ยจ้ะต้มเสร็จแล้วก็เอามาหั่นได้จานหนึ่งจ้ะ นี่ก็ ไม่มีอะไรค่ะมีกุ้ง กุ้งสดจ้ะ มีหน่อไม้สดเราต้มแล้ว มีชูรส มี ซีอิ๊วขาวมีน้ำมันหอยจ้ะ แล้วนี่ก็พริกกับกระเทียมกับน้ำมันจ้ะ ก็เราก็จะทำการเปิดจ้ะ จ้ะนี่จ้ะแล้วก็ เปิดไฟจ้ะ เจียวพริกกับกระเทียมให้หอมจ้ะ ให้หอมคลุ้งทั่วบ้านเลยจ้ะ ผัดง่ายๆสไตล์คนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ คาดว่าพริกก็หอมน่าดูแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปจ้ะ ใส่กุ้งลงไปพร้อมหน่อไม้เลยจ้ะเพราะว่ามันกุ้งกุ้งมันสุกง่ายจ้ะ หน่อไม้เราก็ลวกแล้ว ปรุงไปพร้อมเลยจ้ะ ไม่มีอะไรมากมายง่ายๆจ้ะ ทำให้เรื่องง่ายก็ง่ายจ้ะ ก็ใส่ชูรส ไปหนึ่ง ช้อนแล้วก็ซีอิ๊วขาว คาดว่า ตามใจปากเราจ้ะแล้วก็น้ำมันหอยจ้ะ น้ำหอย น้ำหอยใกล้จะหมดแล้วโอ้ยน้ำมันหอย น้ำมันหอยของเราหมดจ้ะ ไม่เป็นไร แล้วก็คนจ้ะ โอ้กลิ่นหอมคุ้งทั่วบ้าน คน สุกแล้วเดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ นี่จ้ะ ผัดหน่อไม้สดกุ้งสดของเราก็เสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวเอากะเพรามาใส่ก็เป็นอันว่าตักใส่จานกินได้เลยจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทางที่อยู่ใกล้อยู่ไกลจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าแล้วก็ให้กำลังแรงใจคนเข้าป่าจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากจ้ะคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ รักคนเข้าป่าไปด้วยกันก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนเข้าป่าเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปออกมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันจ้ะนี่จ้ะชีวิตในต่างแดน สิ่งไหนที่มาทดแทน จากบ้านเราได้มาทดแทนกันก็เอามาจ้ะ ก็ ไม่พูดมากก็คือจะไปขอขอตัวไปกินข้าวจ้ะ นี่จ้ะน่าทานไหมจ๊ะน่ากินไหมจ๊ะผัดหน่อไม้กุ้งสดจ้ะ ผัดหน่อไม้สดกุ้งสดจ้ะ ก็ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ ขอกราบสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะไม่โชว์ตัวจ้ะ ลาผู้ชมไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้ะ